หลัง7หนุ่มบอยแบนด์ดัง GOT7 ได้แยกทางกับค่าย JYP Entertainment หลังหมดสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดไปเมื่อวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดในวันนี้ 19 กุมภาพันธ์ 2564 สมาชิก GOT7 ทั้ง 7 คนประกอบไปด้วยมาร์ค เจบี แจ็คสัน จินยอง ยองแจ ยูคยอมและแบมแบม หรือกันพิมุกภูวกุลได้ทำให้เหล่าอากาเซ่ชื่อแฟนคลับของวง GOT7 ได้ตื่นเต้นกันอีกครั้ง เมื่อ7หนุ่มได้โพสต์ IG Story โดยเป็นภาพของตัวอักษรภาษาอังกฤษที่เป็นปริศนาที่ทำเอาแฟนๆลุ้นตามกันไปซึ่งทางยองแจก็ได้โพสต์ตัวอักษรปริศนาเป็นคนสุดท้ายซึ่งเมื่อรวมคำทั้งหมดแล้วเป็นคำว่า ENCORE ล่าสุด7หนุ่ม GOT7 ได้สร้างความฮือฮาให้กับเหล่าอากาเซ่ทั่วโลกหลังปล่อยคลิปทีเซอร์มิวสิกวิดีโอเพลง ENCORE ในคลิปทีเซอร์ MV เป็นภาพฟิล์มขาวดำโดยเผยให้เห็นฉากที่สมาชิกวง GOT7 ทั้ง7คน อยู่ในห้องสตูดิโอด้วยกันนอกจากนี้ยังมีฉากที่พวกเขานั่งทานอาหารร่วมกันอีกด้วย ENCORE ถือเป็นเพลงแรกของวงนับตั้งแต่พวกเขาออกจาก JYP Entertainment ต้นสังกัดเดิมโดยมีกำหนดปล่อยออกมาในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ตามเวลาของเกาหลีนอกจากนี้ GOT7 ยังได้เปิดช่อง YouTube อย่างเป็นทางการ โดยใช้ชื่อวงของพวกเขาอีกด้วยเป็นการประกาศอย่างเป็นทางการว่า GOT7 เตรียมปล่อยเพลงใหม่แบบสมาชิกครบวงหลังหมดสัญญาอย่างเป็นทางการกับ JYP Entertainment ซึ่งกระแสตอบรับก็ร้อนแรงจนล่าสุด #GOT7_ENCORE ขึ้นอันดับ1เทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว